เผยลำดับไทม์ไลน์แตงโม นิดาพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยา จากกรณีคาดกันว่าแตงโม นิดาพลัดตกแม่น้ำเจ้าพระยาระหว่างล่องเรือ แตงโม นิดานั่งสปีดโบ๊ทไปถ่ายรูปกลางแม่น้ำเจ้าพระยาพร้อมเพื่อน คาดตกน้ำตั้งแต่ตอน 4 ทุ่ม เพื่อนบอกหากันเองไม่เจอเลยแจ้งกู้ภัยตอน 5 ทุ่ม 1 ชั่วโมงหลังจากแตงโมตกน้ำ แอนนาโพสต์ในเฟซบุ๊กแตงโมตกน้ำตอนประมาณเที่ยงคืน แอนนาและเพื่อนๆไปที่แม่น้ำเจ้าพระยาทันที บีมศรัณยูเอาเจ็ตสกีมาช่วยหาแตงโม กู้ภัยยังหาไม่พบกระแสน้ำเชี่ยว มืดต้องค้นหาว่ายทวนกระแสน้ำจนไม่ไหวแล้ว นักข่าวช่องหนึ่งบอกว่า เจอเพื่อนที่นั่งสปีดโบ๊ทพร้อมแตงโมพยายามสอบถาม แต่เดินหนี พี่ชายแตงโมรีบมาที่เกิดเหตุทันที นักข่าวบอกว่าเพื่อนแตงโมที่นั่งสปีดโบ๊ทกับแตงโมยังคงอยู่ในสปีดโบ๊ทนักข่าวยังไม่สามารถถามข้อมูลได้ ตกแม่น้ำได้อย่างไร ยังไม่มีใครกล้าแจ้งแม่ของแตงโมเลย อันนี้เข้าใจมากๆเลยล่ะค่ะ โดยสรุปเหตุการณ์เกิดเมื่อประมาณ 4 ทุ่ม 40 นาที แตงโมตกจากท้ายเรือสปีดโบ๊ทสีฟ้าขาว เรือที่มาเทียบท่าเวลา 5 ทุ่ม 29 นาที นักข่าวที่มาทันสามารถสัมภาษณ์เพื่อนแตงโมได้นิดหน่อย ก่อนเพื่อนจะเดินหนี จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครคุยกับเพื่อนแตงโมได้นอกจากนักข่าวที่มาทัน